จำปฏิจจสมุปบาทกันได้นะ จะ ทวนเมื่อวานอีกทีว่า ตรงนามรูปอ่ะ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณถูกต้องไหม เพราะมีสังขารเนี่ยเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณสังขารเนี่ยก็คือนามรูปใช่ไหม เวลาพระศาสดาตรัสนามรูปเนี่ยพระองค์ตรัสอะไร พระองค์ตรัสว่ารูปเวทนาสัญญาใช่ไหมและท่านก็ควรจะบอกว่าสังขาร เพราะฝั่งนี้ดึงวิญญาณมาแล้วขันธ์มีห้าขันธ์ใช่ไหม ดึงวิญญาณมาหนึ่งอยู่ตรงนี้และตรงนี้ พระองค์ก็บอกว่ารูปเวทนาสัญญา ก็ควรจะเป็นต่อสังขารแต่พระองค์แตกธรรมะสังขารออกเป็นสามอัน คือเจตนาผัสสะมนสิการ เจตนาผัสสะมนสิการ ก็ทำให้เราทราบว่าเจตนาผัสสะมนสิการเนี่ยเป็นส่วนในสังขาร สังขารที่กำลังปรุงเป็นเจตนา กำลังปรุงเป็นผัสสะกำลังปรุงเป็นมนสิการ ทีนี้ ก็ให้ดูว่า มนสิการเนี่ยก็คือช่วงช่วงระหว่างนี้ มนสิการเนี่ยจะเป็นช่วงระหว่างนี้ถึงตรงนี้ มนะคือใจมโน นะกาลีกาละคือการกระทำการกระทำของใจ กำลังมีการกระทำ สังขารกำลังปรุงตัวขึ้นมา แล้วก็ มนสิการ มีการกระทำของใจตรงนี้ แล้วก็มีเป็นผัสสะ มีการกระทบ พอกระทบก็เกิด รอยแสงขึ้นกริยาที่รู้แจ้ง ดังนั้นถ้าไม่มีการกระทบกับสีขาวสีขาวมีรอยแสงไหม ไม่มี แต่พอมาเอามากระทบกับแสงที่กำลังมาปุ๊บรอยเกิดขึ้นใช่ไหม รอยที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยบางๆตรงเนี้ยถูกบัญญัติว่าวิญญาณกริยาที่รู้แจ้ง มโนอยู่แค่นี้มโนอยู่แค่นี้ กริยาที่รู้แจ้งคือตรงนี้ แล้วเวลาอาตมาขยื่นฉากไปในแสงขยื่นด้วยไหมแสงก็ไปตามฉากใช่ไหม อ่าถ้าถ้าสมมุติเป็นผ้าเนี่ย อันเนี้ยพลิ้วมันก็จะพลิ้วตามผ้าใช่ไหม อันเนี้ย เจตนาหรือเจตสิก ฉะนั้นจิตเนี่ยก็คืออยู่ในขั้นตอนนี้ที่ผูกติดกับอารมณ์ไปแล้ว กิริยาที่รู้แจ้งตรงนี้และถ้ากิริยาที่รู้แจ้งรู้ต่อไปเรื่อยๆนะเป็นจิตเป็นเจตสิก ผูกติดกับอารมณ์ไป หรือเป็นชาติการเกิดหรือเรียกว่าเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้น การที่มีแสงมาปรากฏบนเนี้ยก็เรียกว่าวิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณมาตั้งอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม อันนี้มีวิญญาณตั้งไหมอันนี้มีตั้งไหมมีนี่ แต่รอยแสงที่ตั้งมาจากอะไรมาจากลำแสงถูกต้องไหม ดังนั้น ลำแสงกับรอยแสงตรงนี้ก็อันเดียวกันใช่ไหม เป็นแต่เพียง เมื่อไม่มีการกระทบของธรรมังคือฉาก กิริยาที่รู้แจ้งก็ไม่ปรากฏ แต่พอมีการกระทบปุ๊บ กิริยาที่รู้แจ้งปรากฏขึ้นนั่นคือวิญญาณ และถ้าวิญญาณเนี่ยไปตามฉากนั้นก็เป็นจิตคือผูกติดกับอารมณ์ไป เวลาจิตหลุดพ้นเนี่ยก็คือจิตหลุดพ้นจากตัวนี้นั่นแหละการตั้ง อาศัยตรงฉากนี่แหละ งั้นการหลุดพ้นมันถึงจะมีสองขยักไงว่า จิตหลุดพ้นหลุดมาปุ๊บตัวความว่างเนี่ยก็จะรู้ว่าหลุดพ้นแล้วอีกทีหนึ่งเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะรู้ในการหลุดพ้นอีกทีหนึ่ง ดังนั้นจิตต้องหลุดจากการตั้งอาศัยในตรงนี้ก่อนมันถึงจะเหลือความว่างได้ถ้ายังไปผูกกันอยู่เนี่ยมันก็จะติดกันอยู่อย่างนี้ พระศาสดาเลยให้เราแกะออกมาทีนี้ตัวฉากเนี่ย มันก็มีทั้ง กาย วาจาแล้วก็ใจ อ่า มีกายวาจาใจ การปรุงแต่ง ก็จึงปรุงแต่งสามอันเลยปรุงแต่งกายปรุงแต่งวาจาปรุงแต่งใจ ก็เลยเป็นสังขารทั้งหลาย แต่เวลาสัตตานังเข้าไปยึดเนี่ย สัตตานังยึด มโนมนะกำลังสร้างตัวเนี้ย ยึดสามอันไหมไม่ ยึดอันเดียวเพื่อไปปฏิทิตังในอันใดอันหนึ่ง ตัวเนี้ย จึงเป็นตัวเดียว ดังนั้นเวลายึดเนี่ยยึดตัวเดียวเพราะว่ามันรู้ทีละอัน รู้ในส่วนกายบ้างหรือวาจาบ้างหรือใจบ้างแต่อาศัยการอะไรเกิดดับ เวลาเปลี่ยนแปลงความรู้เนี่ยว่าจิตเราเคยรู้ลมเนี่ยแล้วไปหลุดไปคิดเนี่ย นั่นคือ วิญญาณเนี่ยไปตั้งคนละที่ละวิญญาณที่เคยตั้งตรงเนี้ยจะต้องดับไปก่อน และวิญญาณจะต้องไปตั้งณที่ใหม่ในอารมณ์นั้นอย่างนี้ ทีนี้ ลำดับ ลำดับที่ที่พระศาสดาได้ได้ตรัสไว้เนี่ย รูปเวทนาสัญญาแล้วก็เจตนาผัสสะมนสิการ อันนี้พระองค์ก็เรียงลำดับเหมือนกัน พระองค์เรียงลำดับจากรูปเนี่ย แล้วมานามธรรมเนี่ยจากหยาบมาสู่ละเอียดใช่ไหม รูปเวทนาสัญญา พอสังขารเนี่ยก็เป็นก็จะเรียงตามหยาบไปละเอียดเหมือนกัน คือเจตนาผัสสะมนสิการ เพราะเจตนาเนี่ยคือถัดจากฉากไปแล้ว แล้วก็มาถึงผัสสะแล้วก็มาถึงมนสิการคือช่วงนี้ แต่เวลาเรียงตรงเนี้ยพระองค์เรียงจากหยาบไปละเอียดก็เลยต้องเรียงถอย ไม่ตรัสว่า มนสิการผัสสะเจตนาไม่ตรัสอย่างนี้แต่ตรัสเจตนาผัสสะมนสิการ แต่เวลาเราเราเราวิเคราะห์เรามาเรามาพิจารณาเนี่ยเราพิจารณาจากมนสิการเราก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไม ไปเจตนาก่อนเพราะเรากำลังพิจารณาจากส่วนละเอียดมาไปสู่ส่วนหยาบแต่เวลาพระองค์บัญญัติตรงนี้พระองค์บัญญัติจากหยาบมาละเอียดดังนั้นตรงนี้ต้องกลับกันนี่คือความความไม่มีหลุดเลยของพระศาสดา เราจะเห็นว่า ทุกอย่างเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำและทุกอย่างเป็นปฏิจจสุปนธรรม อาศัยเหตุนะไล่ลำดับกันทั้งนั้น นี่ก็เป็นอันหนึ่ง จะให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือ ทั้งกลุ่มเนี้ยรูปเวทนาสัญญาแล้วก็เจตนาภาษามนสิการเนี่ย อันนี้ทั้งหมดเลย ถูกเรียกด้วยหนึ่งคำว่า ใช่สังขาร นะถูกเรียกว่าสังขารเพราะอะไร เพราะทั้งหมดเนี่ยคือนามรูป และนามรูปทั้งหมดเนี่ยพระองค์เรียกว่าสังขารเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ อันนี้จะอยู่ในสายปฏิจจะที่มีอวิชชา แต่ถ้า สายปฏิจจะที่หมดอวิชชาไม่มีอวิชชาแล้วการปรุงแต่งไม่มีนามรูปก็เป็นนามรูปเพียวๆนามรูปตรงนี้จึงไม่ถูกเรียกว่าสังขาร สังขารนี้คือกำลัง กำลังเข้าใจผิดว่านามรูปเนี่ยเป็นตัวฉันของฉันเป็นเรียกว่าอัตวาทุปาทาน เป็นความสำคัญผิดตั้งแต่ในส่วนของกำลังเป็นมโน สังขารปรุงแต่ง ปรุงแต่งวิญญาณโดยความเป็นวิญญาณกำลังปรุงแต่งในความเป็นมโนละและพอมากระทบปุ๊บก็เกิดวิญญาณ นั้นตรงนี้เป็นความปรุงแต่งเกิดสังขารซึ่งมีได้ทั้งกายวาจาใจ ตรงนี้ก็พูดได้ว่าเป็นการก้าวลงสู่นามรูป พระองค์จึงตรัสว่านามรูปัสสาวกันติ หรือนามรูปเนี่ยได้ปรากฏขึ้นในความรู้ของจิตแล้วเพราะตัวนี้เป็นกิริยาที่รู้แจ้งเป็นธาตุรู้ เมื่อมีการกระทบกันชนกันปุ๊บมันก็รู้ว่าอ๋ออันนี้แผ่น อันนี้เป็นรูปหรือเป็นนามใช่ไหม กิริยาที่รู้แจ้งก็เกิดขึ้น แล้วนั่นคือนามรูปก็ปรากฏในความรู้ของตัวกิริยาที่รู้แจ้งนั่นเอง หรือจะเรียกอย่างว่าเป็นการก้าวลงสู่นามรูป หรือนามรูปปรากฏขึ้นแล้ว ในบาลีก็จะใช้คำว่า นามรูปัสสะอวกันติ อีกนัยยะหนึ่งพระองค์ก็บอกว่าปุณพวาพินิพติภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้ว สำเร็จแล้ว และความเป็นสัตตานังก็เริ่มแล้วตรงนี้ พอครบองค์ปุ๊บตั้งแต่มโน ธัมมังแล้วมากระทบการเกิดมโนวิญญาณ เรื่องบัญญัติความเป็นสัตว์เลย สัตว์ คืออะไร ฉันทะราคะนันทิตัณหาใดที่มีอยู่ในวิญญาณ เรียกว่าสัตว์เห็นไหม ใครก็ไม่รู้ล่ะกำลังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในกิริยาที่รู้แจ้งนี้ นั้นปุณพวาพินิพติภพใหม่เกิดขึ้นแล้วภพใหม่เกิดขึ้นแล้ว มีการตั้งอาศัยใน นามรูปแล้ว